COVID-19 มีชีวิตอยู่บนผิวสัมผัสในอากาศสิ่งแวดล้อมได้นานแค่ไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้หมอก็กำลังนั่งอ่านงานวิจัยอยู่นะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะมีงานวิจัยตีพิมพ์ใน New England Journal ซึ่งเป็นงานวิจัยที่ถ้าตีพิมพ์ในนี้ได้ก็ถือว่ามีความน่าเชื่อถือสูงนะคะ ซึ่ง publish ไปเมื่อ 17 มีนานี้เองนะคะ ซึ่งได้มีการศึกษาในเรื่องของโคโรนาไวรัสตัวใหม่นะคะ SARS-CoV-2 ตัวนี้นะคะ หรือว่า COVID-19 สามารถมีชีวิตอยู่ได้ในอากาศถึง 3 ชั่วโมง นะคะ ถึง 3 ชั่วโมงนะคะ นี่คือเป็นเหตุว่าทำไมมันถึงกระจายและทำให้เกิดเป็นโรคระบาดได้เยอะขนาดนี้นะคะ นอกจากนั้นตัว COVID-19 ยังสามารถอยู่ที่ทองแดงหรือว่า copper นะคะ ได้นานถึง 4 ชั่วโมง copper หรือว่าทองแดงคืออะไรคะ ที่บ้านเราค่ะ ก็อุปกรณ์ตกแต่งแจกันกรอบรูปนะคะ ขาโต๊ะขาเก้าอี้นะคะ เขาอยู่นานได้ถึง 4 ชั่วโมงนะคะ อันที่ 3 ก็คือว่ากระดาษแข็ง อยู่นานได้ถึง 24 ชั่วโมงนะคะ 1 วันเลยทีเดียวนะคะ และสุดท้ายก็คืออยู่ที่พลาสติก โอ้โห เยอะแยะเลยค่ะ อยู่ที่พลาสติก อยู่ที่พื้น อยู่ที่สแตนเลส มือจับประตูนะคะ สแตนเลสทั้งหลาย ได้ถึง 1-3 วัน 1-3 วัน อันนี้สำหรับหมอเองรู้สึกเป็นที่น่าตกใจมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราอย่าลืมที่จะทำความสะอาดที่บ้าน แล้วก็ทำความสะอาดให้ครบทุกซอกทุกมุมของบ้านนะคะ ถ้าสำหรับหลายๆคนที่ไม่สามารถทำความสะอาดได้อย่างทั่วถึง ก็อาจจะต้องใช้วิธีการพ่นนะคะ พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเข้าไปที่บริเวณบ้าน แต่ต้องเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อที่ปลอดภัยนะคะ ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ฆ่าเชื้อได้จริง ไม่ระคายเคืองผิวนะคะ ก็จะทำให้สามารถฆ่าเชื้อ COVID-19 ตามซอกเล็กๆ แล้วก็รวมถึงที่บริเวณแอร์ บริเวณแอร์ที่เขาชอบอยู่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคนทำความสะอาดบ้านบ่อยๆนะคะ แล้วก็เช็ดถูบ่อยๆ แล้วก็เวลาเข้าบ้านจะต้องล้างมืออาบน้ำนะคะ เพื่อไม่เอาเชื้อตัวใหม่เข้ามาในบ้านกรณีที่บ้านหลังได้รับการพ่นยาเรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกคนปลอดภัยกับสถานการณ์โควิดนี้ หมอหญิงไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ